ถ้าว่าถ้าว่าสามตัวนี่คือว่าเน้นสามตัวเลยฟันธงสามตัวเน้นๆเลย
ค่ะ
มันใจว่าที่ถือขึ้นแล้วว่าง่ายถ้ามันใจว่าว่าอาตมามันใจนะโอ้มันถึงให้แน่นอนนะนี่แหละมันมันยากกับตัวนี้ก็ปล่อยเลขแม่นแล้วมันยาก
ค่ะ คันปล่อยเลขแม่นแล้วมันยาก
เอาตัวรักษาเฮาน่ะนะ
ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยได้มีสายด่วนมาจากปู่วัดป่าร้อยเอ็ดนะครับเนาะได้ขอโชคกับปู่พญานาคองค์ดำแสนสิรินะฮะครับ แล้วเกิดนิมิตตัวเลขนะครับผมได้มาหางเดียวนะครับพ่อแม่พี่น้องนะฮะหางเดียวเท่านั้นนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เดี๋ยวเราจะต่อสายคุยกับหลวงปู่นะครับว่า ตัวเลขหางเดียวของปู่จะเป็นตัวไหน เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับผม
กราบนมัสการค่ะปู
ครับกับนมัสการครับปู่
่
เออ อันนี้เฮ็ดคลิปไปเลยมันบ่นี่
ค่ะสัมผัสละค่ะ
ครับผม
เออเฮ็ดไปเลยเออสัมภาษณ์เฮ็ดไปเลยก็ได้
ค่ะเป็น
อาตมาขอกับปู่พญานาค
โอ้เลขปู่พญานาค
อืม
เออ อันนี้ปู่ดำปู่ดำแสน ปู่องค์ดำแสนอันนี้อาตมาขอเพิ่งของวดแรกเลย
ค่ะ
อันเจ้าเห็นที่เจ้าได้ยินนี่เจ้าก็สิตึกใจเจ้าคนละ
ค่ะ
โอ้ครับผม
ตึกใจเลยล่ะเจ้าไปเจ้าไปซื้อนี่เจ้าก็ตึกใจเจ้าเลยล่ะอาตมาว่านี่เพราะว่าเลขมันงาม
ค่ะ
เลขงามแล้วก็ตึกใจเพราะว่าอาตมาก็เบิ่งคลิปเจ้าอยู่เจ้าไปเบิ่งคลิปหลายช่องมันสิเลขมันตรงกันหลายช่องอยู่
บ่ค่ะ ปู่อยู่
แต่ว่าเลขสามตัวนี่มันสิบ่ตรงกัน
โอ
เอาเลขสามตัวนี่มันบ่คือหมู่
้ ค่ะ
อืม
เอาเลขกันสองตัวนั่นตรงกันหลายหลายหลายหม่องที่เจ้าไปเอาอยู่
ครับผม
อืมเป็นเป็นเลขเอา
เออก็แต่ว่าสามตัวนี่
เป็นเลขเอากับปู่
เออเฮ็ดคลิปไปนำบ่ไปนำทุกวันก็ได้ดอกอืม
ค่ะเป็นเป็นเลข
ครับผม
มันจะสิได้เวลานำนะ
เอากับปู่พญานาคเนาะ
เอออันนี้ปูพญาดำแสนพญาดำแสนสิรินาคราชเด้อ
ครับ
โอ
ครับผม
สิริจันทนาคราชซื้อเพิ่น
้ ค่ะ
ครับ
เลขปูพญาดำแสนก็ได้นี่ย่อเลขปูพญาดำแสนว่าซั่น
อืม
อันเต็มๆก็สิริจันทนาคราชซื้อเพิ่นเต็ม
ครับผม
ค่ะ
ๆพญอืมพพญานาคดำแสน
เพิ่นเพิ่น
ซื้อปูปูพญานาคดำแสนซื้อเพิ่น
โอ้ค่ะ
อาตมาขอเพิ่นอาตมาเห็นญาติโยมเนี่ยเป็นทุกข์หลายในเศรษฐกิจจังซี่อาตมาเลยว่าขอปูโปรดภัยญาติโยมไปแหน่ก็เลยว่า
โอ้ค่ะ
กระบนกระบนเพิ่นไปนำมาละเลยว่าโปรดภัยญาติโยมไปก็อาตมาขอตั้งแต่วันที่6พุ่นนี่
โอ้
ได้เลขมาตั้งแต่วันวันพระใหญ่เด้อมาเฮ็ดได้ตั้งแต่วันวันพระใหญ่แต่ว่าอาตมาหาช่องปล่อยอยู่
ค่ะ อาจารย์
สิปล่อยช่องใดดีจังซี่นะ
ค่ะได้ได้เสี่ยงแล้วบ่ค่ะ
ก็เลยว่าไปหาคน อะไรก่อน
ได้เสี่ยงเลขบ่ค่ะ ฝันดีบ่
ก็ไปสู้โยมแม่บ่ได้ล่ะโยมแม่เพิ่นฝันว่าสร้างก็ไปเฮียนเพิ่นบ่ได้ล่ะก็ไปสู้โยมแม่ฝันอันตรายได้แล้วก็ว่าสร้างย่างไปผ่านหน้าบ้านโยมแม่ก็ได้เป็นลูกสร้างว่าซั่นก็สิบ่ฝันดีอยู่ว่าจังซี่
อืม ฝันดีค่ะ
เพราะว่ามันไปสู้โยมแม่ไหม
อื
อืม
ม
เอาแปลว่าโยมแม่มันก็สิถือกันเพราะอาตมาไปให้นี่เลขชุดนี้เอาไปให้ก็แปลว่ามันสิถือกันเพราะมันบ่
โอ้เลขชุดนี้เอาไปให้โยมแม่
ครับ
แล้วเพิ่นฝันว่าสร้างย่างกายหน้าบ้าน
แม่น บ่อันอันมันอาตมาได้แล้วเลขแต่ว่าเพิ่นฝันเพิ่นเพิ่นมาฝันนำคนไหม
โอ
โอ้้
ครับผม
ค่ะ
เออเลขกันได้แล้ว แต่ว่าบ่ให้เพิ่นเพิ่งไปให้เมื่อเช้านี่เอง
อืม
ปล่อยไปแล้วจังว่าปล่อยให้เจ้านี่ล่ะให้โยมแม่ก่อนจังว่าปล่อยให้เจ้าคันบ่คันบ่ปล่อยให้เพิ่นเพิ่นสิบ่ซื้อ
ครับผม อื
ค่ะ
ม
อาตมาเลยว่าไปไปคุ้มให้เพิ่นซื้อซั่นเด้
อืม
ว่าเพิ่นก็ฝันดีอยู่จังซี่นะมันก็เลยให้เพิ่นซื้อไว้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นซื้อหน่อยเพิ่นเป็นคนซื้อหน่อย10บาท20บาทอาตมาโอ้ยไปซื้อแต่ว่าเสียเลขปู่เพิ่นให้มัน
ค่ะ
ครับ
อันนี้ซื้อซื้อได้หลายอันได้เงินแสนโลดซั่นดอก
ป๊าด
อื ม
เพิ่นก็ซื้อเพิ่นก็ซื้อหลายเติบเด้ล่ะเพิ่นซื้อหลายเด้ล่ะเป็นหลักก็มันใจนั่นล่ะเพราะว่าเพิ่นเก่งแน่ผู้ผู้ดำแสนนี่เพิ่นเก่งดิ
แสดงว่า ปู่มั่นใจ ค่ะ
เป็นเป็นพญานาคนักรบเนี่ยบ่มันธรรมดาเด้เป็นเพิ่นได้อันลูกสาวอันพญาอนันตนาคราชที่เป็นมเหสีเพิ่นเก่งเด้
โอ
อืมอ
้เพิ่นเป็นพืญานาค
ม
เออพญานาคในเก่าตระกูลแต่เพิ่นเก่ง
ครับผม
เป็นพญานาคนักรบ
ค่ะ อืม
เพิ่นอยู่ทะเลอันดามันพุ่นภาคใต้พุ่น
โอ
อืม
้
เป็นพญาดำแสนว่าไงเพิ่นตัวตัวเพิ่นนี่เป็นออกสีดำดำเมี่ยม
ค่ะ
แต่ว่าเป็นเป็นพญานาคนักรบเพิ่นเป็นอายุเป็นหมื่นๆปีอายุเพิ่นเป็นเป็นหมื่นๆปีหลักหมื่นปีแสนปีมั้ง
ค่ะ
อายุอายุเพิ่นน่ะเพิ่นอาตมาก็ว่าง่ายก็เป็นสายของเพิ่นนั่นล่ะก็เกี่ยวของน้ำเพิ่นนั่นล่ะอาตมาเลยขอเพิ่นว่าเห็นเมืองมนุษย์นี่มันก็เดือดร้อนก็เลยว่าขอเลขสามตัวได้ปู่ว่าซั่น
อืม
ซอยให้ซอยญาติโยมบ่ว่ายุคนี้จะไปสิซอยไผมันก็ซอยบ่ได้
ค่ะ
มันบ่มีไผซอยไผได้เด้มันมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้ปู่ซั่น
ค่ะ
ก็เลยบอกกล่าวเพิ่นก็เลยจุดธูปขอว่าง่ายเถอะจุดธูปขอเลยอืม
ครับ
ค่ะ
จุดธูปขอเพิ่นก็เลยว่าขอสามตัวตรงๆเลขบนเด้อปู่ว่าซั่น
ค่ะ
ขอเลขสามตัวตรงๆเลยให้ญาติโยมไปให้เขาได้หมดทุกข์หมดยากหมดลำบากในช่วงช่วงยุคนี้ซั่นเนาะ
ค่ะ แม่น
ช่วงกี้ยุคนี้ซั่นก็เลยบอกเพิ่นบอกกล่าวเพิ่นเพิ่นก็อาตมาก็นั่งขอแล้วก็จุดไว้ก็นั่งเบิ่งโอ้เลขคือจังขึ้นได้ดีเนาะคอยเบิ่งแต่ละตัวคืองามคือขึ้นจังซี่คืองามแท้ชัดเจนแล้วก็บ่มีหม่องตีตีเลยตัวใหญ่ตัวงามครับเลยเก็บไว้ในใจเอ้สิปล่อยช่องใดดีเนาะซั่นเด้เพราะว่ามันก็เบิ่งเบิ่งบัดนี้มองได้ช่องใดที่เกี่ยวพญานาคอาตมาก็เลยซ่อมเบิ่งเอ๊ะช่องนี้มันช่องเบิกทรัพย์หน้าขี้นี่มันเกี่ยวกับพญานาคตัวนี่เนาะก็เลยไปพ้อเบอร์เจ้า
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาช่องนี้แล้วก็แล้วกัน
ครับผม
บาดนี้ก็เป็นเอาช่องมันก็เลยเอา
โอ้สาธุค่ะ ค่ะ
บาดนี้เขียนเขียนขึ้นหัวขวาว่าเลขปู่องค์ดำเด้อ
ค่ะ
ว่าปู่วัดป่าเหลียดนี่ล่ะเพิ่นขอว่าซั่น
อื
เลขปู่องค์ดำ
มปู่องค์ดำ
องค์ดำแสนสิริ เออ
องค์ดำ
เพิ่นให้ว่าว่าปู่วัดป่าวัดป่าละเอียดนี่เป็นคนขอว่าซั่นในหัวขอนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ขอขอให้ลูกหลานให้ได้โชคได้ลาภกัน เลขนี้ตัวนี้เด้อเริ่มต้นจดบาทเอาเริ่มต้นมา
ค่ะค่ะ เตรียมพร้อมแล้วค่ะ
สิบอกแล้ว เตรียมพร้อมนะตัวที่หนึ่งเลขเลขหนึ่ง
ค่ะ หนึ่ง ค่ะ
ตัวที่สองเลขเจ็ด
เจ็ด ค่ะ
เออตัวที่สามเลขห้า
ห้า ค่ะ
เออหนึ่งเจ็ดห้างามบ่
โอ้ งามค่ะ หนูดึงลอตเตอรี่
แล้วเจ้าก็ไปเอา
ดึงไว้แล้วใบหนึ่งหนึ่งเจ็ด
อาตมาเบิ่งเจ้าไปได้เจ็ดหาหลายช่องอยู่
ครับ
ค่ะ ดึงหนึ่งเจ็ดไว้ใบหนึ่งแล้วนี่เด็กงามงามค่ะ
เพราะว่าเลขอาตมาขอเลขสามตัวตรงตรงๆเออขอตรงตรงๆเลยสิคูณไว้ก็บ่เป็นหยังแต่ว่าขอตรงตรงๆแล้ว
ตรงๆเลยแมันบ่ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าเลขเจ็ดหานี่มันมันตรงกันหลายสำนักอยู่
กันไว้เนาะ อืม
ครับ
แต่ว่ามีสิทธิ์อันเลขเจ็ดหาเนี่ยแต่ว่าเลขสามตัวนี่บ่อันดอก
ค่ะ
มีมิตรต่อไปสิมีสิทธิ์อันเลขเจ็ดหานี่ดังหลายหม่องอยู่
ค่ะ ตัดเลนแล้วเนาะค่ะสองตัว
แต่ว่าเนึ แต่ว่าแต่ว่าสามตัวนี่คือวันเน้นสามตัวเลยฟันธงสามตัวเน้นๆเลย
ค่ะค่ะ
อันเลขล่างน้ำสี่สามไม่เด้อซื้อไปน้ำเลขล่าง
ล่างสี่สาม
อันนี้อาตมาก็ขอขอเลขล่างน้ำสี่สาม
อืม คู่เดียวบ่ค่ะ
คู่เดียวเลยสี่สามคู่เดียวเลย
โอ้ ค่ะ
นี่ล่ะ มันใจว่าที่ถือขึ้นแล้วว่าง่ายถ้ามันใจว่าว่าอาตมามันใจนะโอ้มันถึงให้แน่นอนนะ
ค่ะบ่ตัวเลข
ว่าวันแรกว่าสิปล่อยไปวันที่หนึ่งมันเอ้ยหนึ่งนี่มันจ่อโพดอาตมาว่า
ค่ะย่านบ่ทันเนาะ
มันจ่อแล้วไป ไปแล้วสิไปเบิ่งของเจ้าเขาสิไปซื้อท่านเหรอถามเนี่ย มันเมื่อวันที่หนึ่งแล้วบัดนี้ก็เลยว่าอาตมาก็เลยเปลี่ยนใจเมื่อนี้ไปวันอังคารมื้อดีมันก็เลยเปลี่ยนใจมื้อนี้ล่ะ
ปล่อยเลยเนาะค่ะ
เออปล่อยเลยเพราะว่ามื้ออื่นก็31แล้วไหมไอ้คนได้เบิ่งไอ้คนได้ไปซื้อนั่นนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเลขจังได๋ก็บ่อันดอกเลข175นี่มันเป็นเลขบ่มันบ่คือหมู่
ค่ะ
แต่ว่าคันเลขกัน975หรือ475 375นี่รู้สึกว่าหลายอยู่หลายหม้องแต่ว่า175นี่บ่บ่ค่อยมีดอกน้อยๆ
ค่ะมี ตัวเลขผู้อันตัวเลขผู้นี่มีบ่หลายแม่นบ่ค่ะ
ตัวนี้ล่ะสามตัวนี่มันไปตรงเจ้าได้เบิ่งอันช่อง
อาจารย์นี่แจกเบอร์โทรได้บ่ค่ะ
เออก็ให้เขาไปก็ได้บ่เป็นหยังหรอกแต่ว่าบ่ต้องลงในช่องอะนะคือให้เขา
หลังไมค์เนาะ
หมายความว่าเขาโทรมาถามนี่บ่ต้องลงในช่องก็ได้แต่ความหมายว่าให้เจ้าถามก็ค่อยบอกเขาไปทางโทรศัพท์นี่ไหม
โอ้ ครับ
บ่ต้องลงในช่องอะนะความหมายคือว่าเขาได้จังซี่ดีกว่านะ
ครับ ครับ
ค่ะ เบอร์โทรเอาหลังไมค์
อาตมาบ่อยากกันบ่อยากกันให้คนฮู้หลายนั่นนะ
อ
อืม อื
ื
ม
ม
คือว่าความหมายว่าเฮากันเฮาปล่อยจังซี่มันสิดีคือว่าบ่อยากบ่อยากให้คนมาฮู้จักเฮาหลายแหมความหมายบ่อยากฮู้จักสถานที่จังซี่แหมเจ้ามือมันยากกับเจ้ามือก็สิบ่
ครับผม
นี่แหละมันมันยากกับตัวนี้ก็ปล่อยเลขแม่นแล้วมันยาก
คันปล่อยเลขแม่นแล้วมันยาก
เอาตัวรักษาเฮานั่นนะ ความหมายว่ามันต้องรักษาเจ้าของไงสินะ
ค่ะ ค่ะ
ให้เขาโทษมาเอาดีกว่าเขาจะทำบุญให้เขาโทษให้เขาขอกับเจ้าโดยตรงจังซี่มันก็บ่เป็นหยังถ้าเขาลงในช่องนี่มันมันหูสาธารณะอันบ่
ค่ะ ค่ะ นี่ปู่มั่นใจ
เอาตามนี้เนาะมันก็เป็นหน้าที่เป็น
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ ปู่มั่นใจแม่นบ่ค่ะงวดนี้
ห่วยถ้ามาว่ามันใจ100%เพราะว่าเป็นหยังมันตรงกันกับผู้สังฆาแม่ผู้สังฆาบางอันเขาก็ปล่อยอั่น
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่วัดป่าร้อยเอ็ดนะครับผมที่ขอโชคจากปู่พญานาคองค์ดำแสนสิรินะครับเนาะได้หนึ่งเจ็ดห้านะครับผมหนึ่งเจ็ดห้าตัวเดียวนะครับ ส่วนสี่สามนี่คือกันไว้นะครับผมครับ ปู่บอกว่าปู่มั่นใจมากนะครับ ผมสำหรับแนวทางหนึ่งเจ็ดห้านะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ